โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ดสล็อต Channel อีกเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ผมก็ยังอยู่ทางเว็บไซต์ของ Sexy Baccarat กันเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะกับเกมไก่ชนนะวันนี้นะครับก็เป็นเกมของค่าย PG นั่นเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูท่านผู้ชมกับทุน 25,000 นะครับวันนี้ฝนตกว่ะท่านผู้ชมเลิกงานมาก็ฝนตกเลยไม่รู้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูท่านผู้ชมเพื่อได้ค่ากับข้าวชิวๆกันหน่อยนะครับวันนี้ มาดูกันนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะ bet กันสัก80แล้วกันนะท่านผู้ชม ลองดูก่อนนะครับมายืนยันกันไปนะท่านผู้ชมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่ทำตามถ้าที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับโอ้โหปั่น3ทีบวก 1,500 ท่านผู้ชมเอาแล้ว มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะ รู้สึกว่าจะเปิด ประเด็นได้ดีนะวันนี้นะ <laughs> ไม่ดูดก่อนนะครับ โอ้มีลุ้น scatter อีกด้วยนะครับ โอ้โห scatter เข้าท่านผู้ชมเอาแล้ว3ตัวปั่นไม่กี่ทีเข้าเฮ้ยทำไมมันมาไวจังวะเป็น2รอบนะกับเกมแบบนี้นะผู้ชมนะมาดูกันครับ8หมุนนะ โอ้ปั่นไม่กี่ทีนะผู้ชมโอ้ยังไม่ได้ดูดด้วยนะยังไม่ดูดด้วยนะครับผมยังไม่ดูดทุนเราไปเยอะนะครับก็ยังมีอะไรบวกอยู่ด้วยซ้ำนะผู้ชม โอ้เข้าเกมโบนัสเลยเอาดิ แน่จริงเอามาอีกดิขอเพิ่มนะผู้ชมนะมันจะบวกรอบฟรีให้เรานะถ้ามันเข้าเพิ่มนะ <laughs> แต่ก็คงจะยากอยู่นะผู้ชมนะ เท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะเอายังได้ลุ้นต่อเอาดิ แต่ตอนนี้ก็บวกเรื่อยๆนะผู้ชม โอ้โหปั่นไม่กี่ทีเข้าเกมโบนัสว่ะ เจ๋วจริงนะครับ คูณ10กันไปโอ้โห คูณ12กันไปครับยังต่อเนื่องคูณ14กันไปอีกเอาแล้วไหลๆครับจังหวะนี้คูณ16 18ต้องมาโอ้โห 4,000 คูณ20ว่าไงโอ้โห น่าเสียดายผู้ชมคูณ20นะครับผมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะ 7,209 กว่าๆนะโอ้โหท่านผู้ชมมาแล้วนะเกือบหมื่นแล้วนะครับตอนนี้นะขาดอีกแค่พันนิดๆเองนะโอ้โหอย่าปั่นฟาวทิ้งไปอย่างงี้ลูกขออีกสัก combo เถอะตัวคูณตั้งเยอะโอ้โหพอถึงคูณ20แล้วมันหยุดว่ะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคิดว่านึกว่ามันมาเร็วงี้นึกว่ามันจะไม่แจกนะแต่มันก็ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมถือว่าแจกมาเยอะพอสมควรนะครับก็เกือบหมื่นเลยนะ 8,000 กว่านะ 8,800 ถือว่าโอเคแล้ววันนี้ ไม่ไปต่อแล้วดีกว่าวะท่านผู้ชมเอาจริงๆพอแล้วดีกว่านะครับเดี๋ยวลบมากลาภหายเนาะถือว่าพอใจแล้วเราพอก่อนดีกว่านะครับก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับ ถ้าสนใจนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ที่ใต้คลิปไม่เคยเข้าติดตามชมกันเองก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมนะบ๊ายบาย